คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม The Seven Deadly Sins Grand Cross กันอีกครั้งนะครับ รู้สึกแปลกๆไหมเพื่อนๆ ต้องบอกว่าวันนี้พูดสเต็มยศเลยนะครับ ก็ 7 บาทนั่นแหละครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมา PVP ในโหมดสามัญครับ ซึ่งตัวละครที่ผมจะมาใช้ในวันนี้ครับ ก็นี่เลยครับ น้อง Merlin Loli ของเรานะครับ ต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้มานานมากเพื่อนๆสำหรับ Merlin Loli นะครับ มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกนะว่าใช้เล่นกับ GowtherFest ได้ดีมากๆนะครับ แล้วผมเนี่ยก็ไปเจอมาพอสมควรด้วยนะสำหรับทีม Merlin Loli นะครับ แต่ยังไม่ได้ลองจับเองดูสักครั้งนะครับเมื่อเช้าเนี่ยลองเอาไปเล่นดูบ้างนะ ผมบอกเลยเพื่อนๆเอาจริง <laughs> คือมันโกงมากเลยนะสำหรับทีม Merlin Loli นะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องรอจนถึงไม้ตายนะครับ ถ้าเราไปเล่นกับพวกเอมิเลียอะไรพวกนี้เนี่ย เราอาจจะต้องรอไม้ตายของเอมิเลียมาถึงจะเก็บศัตรูได้ใช่ไหมครับ แต่ว่า Merlin Loli เนี่ยคนละเรื่องเลยครับ ถ้าธรรมดาเนี่ยก็เก็บได้แล้วนะ ที่สำคัญถ้าห้าม heal เนี่ยก็ป่วนมากๆเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองทีมของ Merlin Loli กับ GowtherFest ในวันนี้กันเลยดีกว่าครับ ก็สำหรับทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ผมก็จะใช้ใกล้เคียงเดิมนะ เปลี่ยนจาก merlin ว่ายน้ำนะครับ เป็น Merlin Loli เท่านั้นเลยครับ ซึ่งอาหารที่กินนะครับ รอบนี้เดี๋ยวผมกินเป็นอาหารเพิ่มค่าพลัง CC แล้วกัน เพราะว่าทีมนี้นะครับ ถ้าเปิดก่อนได้เปรียบมากๆ แล้วก็ค่าพลังของเราเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะ 185,633 ครับ มา ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยเลยดีกว่า 3 2 1 go โอเคครับ มา ก็เรามาเจอกับทีมเผ่านางฟ้าก่อนเลยนะครับ มาร์กาเร็ต ทามิเอล แล้วก็ Elizabeth นางฟ้านะ สำหรับทีมนี้นะครับ ก็เล่นง่ายเหมือนเดิมเพื่อนๆ เราใช้ debuff โกเทอร์ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ลดเกรดเอมิเลีย ส่วนอีกใบนึงเนี่ย เราโจมตีเป็นท่าหมู่ merlin นะครับ เพราะว่ามันห้าม heal ได้ด้วยนะ สำหรับท่าหมู่ของ merlin นะครับ แนะนำให้ใช้ท้ายสุดนะ เพราะว่า
そこまで。
ทีมนี้นะครับ มันมีเก็บ stack ของ skill เพิ่ม damage bonus
こ れはどうだ。
จาก GowtherFest อยู่นะ โอเค แรงอยู่ครับ
何かしら。
โอเค อันนี้ถ้ามีเอลนะครับ ยังไงผมก็ตั้งโล่อยู่แล้วนะ ไม่เป็นไรครับ
オッケー。
ก็เดี๋ยวผมใช้ห้ามฮิลทิ้งไว้นะครับ แล้วก็โจมตีลดเกรดทามีเอลไว้ดีกว่า ส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ย ผมแช่ไว้ครับ แช่มาร์กาเร็ตไว้ก่อนนะ
これはどうだ。
โอเค
そこまでよ。
โหแรงอยู่ครับ <laughs> ดูทำเอลไหลเป็นน้ำนะ
下がりなさい、悪党。
เรียบร้อย การในมือรอบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับของเรา โอเคคอร์เกตเอมิเลียครับ
諦めるのはまだ早いです。
stun โกเทอร์เหรอ เอาจริงถือว่าดีไปเลยนะ เพราะเราไม่มีโกเทอร์อยู่แล้วนะครับ การในมือตอนนี้ก็เดี๋ยวผม โจมตีมาร์กาเร็ตไว้ก่อนแล้วกัน2ใบไปเลยครับ แบบนี้ดีกว่า แล้วก็แช่ไว้ครับมาร์กาเร็ตมา
怖いか？
โอเคเกิดใหม่เรียบร้อยตายไหม
怖いか？
แรงมากครับ merlin
下がりなさい、
เรียบร้อยครับมาร์กาเร็ต
悪党。
โหบอกเลยทีม damage นะครับไม่ได้เล่นมานาน <laughs> เล่นแต่ทีม debuff มาเยอะนะครับเอาจริงทีม damage ก็ยิงมันมือดีนะครับมันแรงจริงอะ โอเคเราเกต merlin น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าทำไมเขา
諦めるのはまだ早いです。
<laughs> เล็งแต่น้อง เอมิเลียเรานะ โอเค elizabeth นางฟ้าได้เกตนะครับก็เดี๋ยวผม รวมโกเทอร์ไปก่อน แล้วก็ ลดเกตครับ กับ แช่ elizabeth นางฟ้าไว้แล้วกันมา
そこまでよ。下がりなさい、悪党。
โอเคตาหน้านะครับถ้าเขาไม่มีลดเกต2ใบเราได้ ulti ตัวใดตัวหนึ่งแน่นอน ลดโกเทอร์
何かしら。
บอกเลย GG ครับ มา เอมิเลียตัน ไปครับยังไงก็น่าจะเก็บได้นะไม่ต้องคิดมากไป
そこまでよ、悪党。
เรียบร้อยโอเค
ビクトリ
Victory โอเคครับมา ทีมที่2นะครับก็ยังเจอเป็นทีมเผ่านางฟ้านะตอนนี้มันมาฮิตหรือเปล่าเนี่ยทีมเผ่านางฟ้าเจอบ่อยมากก็ debuff โกเทอร์นะครับโลเกตเอมิเลีย แล้วก็ ท่าหมู่ merlin ครับ step เดิมครับเจอทีมเดิม โอเค
そこまでよ。これはどうだ。
ประสานมานาทวีคูณเอาจริง merlin นี่แก้ทางทามิเอลเยอะมากนะเพราะว่าทำให้ฮิวไม่ขึ้นนะครับ
何かしら。
โอเคทามิเอล ตั้งท่าเรียบร้อย ก็ใช้ debuff โกเทอร์นะครับ แล้วก็ แช่ทามิเอลไว้นะ ส่วนอีกใบนึงเนี่ยผมโจมตีเป็นมาร์กาเร็ตไว้ก่อนแล้วกันโจมตีมาร์กาเร็ตครับมา
下がりなさい、
เรียบร้อยครับตาหน้าเขาลดเกรดเราไม่ได้แน่นอน
悪党。怖いか？
ulti ได้ ulti 100% เก็บเกรดเต็มก็ไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะว่า เกรดเต็มนี่เจอ ulti โกเทอร์นี่หายครับต้องไปเริ่มเก็บใหม่นะ มาครับก็เดี๋ยว ผมว่าผมตีลดเกรดไปหน่อยดีกว่าแล้วก็ ulti โกเทอร์ไปครับ ส่วนอีกใบเนี่ย ผมแช่ไว้นะเอาชัวร์ครับ มา
気づいたか？
ตายไหมโอเคหนึ่งชีวิต ulti 6แล้วรอบนี้โอเคเรียบร้อยครับ
下がりなさい、悪党。
น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วแบบนี้ ข้างหลังเขาเป็น guild เขียวนะครับคนนี้สำหรับ guild ทันเดอร์ทีมเผ่านางฟ้าเนี่ยจริงๆผมว่าใช้เป็น guild ฟ้าก็ดีนะเพราะว่าถ้า guild ฟ้านะครับมันค่อนข้างการันตีเลยนะว่าทามิเอลได้ ulti เนี่ยศัตรูนี่หายหมดแน่นอนครับแต่ guild เขียวเนี่ยรู้สึกว่าบางทีมันไม่หายเพื่อนๆ damage มันจะขาดไปหน่อยๆนะครับ โอเค มา ก็ตีไปเลยครับ merlin นะ แล้วก็เดี๋ยวผมแช่เอาชัวร์ดีกว่า
怖いか？
เรียบร้อยครับทามิเอล โอ้โหเดี๋ยว
下がりなさい、悪党。
การ์ดทามิเอลเขาทั้งมือเลยนะเมื่อกี้
下がりなさい、悪党。
โอเคศัตรูยอมให้ครับ โอเคครับมาตาสุดท้ายนะครับ โหเจอทีมเฟสเลยนะเนี่ยเขาเป็นเฟสแบบเต็มรูปแบบเลยครับ merlin เฟสป่าเดวันนะครับแล้วก็โกเทอร์เฟสนะ ก็มา เดี๋ยวผมใช้โกเทอร์ตีป่าไปก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็ใช้เอมิเลียนะครับกับ merlin มา
そこまでよ。これはどうだ？
โอเคครับป่าจะตายแล้วนะเดี๋ยวแรงมาก โอเคโกเทอร์ใช้ debuff มาครับ มาเดี๋ยวเราน่าจะต้องเก็บป่าเขาก่อนเลยนะ เพราะว่าป่านี่เราน่าจะเก็บได้ครับก็เดี๋ยวผมรวมโกเทอร์นะครับ แล้วก็ใช้ merlin 2ใบนะ มา
怖いか？
โอเคครับเรียบร้อย 64,000
怖いか？
เป็นไงบ้าง โอเค 48,000 ครับ ตาหน้านี่เราได้ ulti ด้วยนะครับถ้าเกิดเขาหยุดไม่ได้นะ
怖いか？
แรงมาก merlin
怖いか？
ลาก่อนเลีย เรียบร้อยครับ ก็ตอนนี้เราใช้การ์ดขั้น2ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผม ulti โกเทอร์เลยแล้วกัน แล้วก็เน้นตีสร้าง damage ไปครับ มา ตายไหม โอเคเรียบร้อยเกิดใหม่นะครับ โอ้โห ผมลืมเลย เขามีเกิดใหม่ แต่ตายหรือเปล่า ขาดนิดเดียวครับ โอเค
これはどうだ？
บอกเลยที่น่ากลัวของเขาตอนนี้นี่คือ merlin นะเพื่อนๆ
怖いか？
ไม่ตายหรอก โอเคถึกครับ น้องแรมถึกนะ ก็เดี๋ยวผมน่าจะต้องเก็บโกเทอร์ก่อนนะ เดี๋ยวใช้แรมครับ แล้วก็ เอาไงดี merlin 2ใบแล้วกัน เอาชัวร์ไปครับ มา
優しくはできないわ。
โอ้โห เกาะไม่แตกด้วยแตกปะอ๋อ
これはどうだ？
แตกนะ เรียบร้อยครับ elizabeth ตามด้วยโกเทอร์
怖いか？
โอเค บอกเลยแบบนี้ damage เขาหายไปเยอะนะครับสำหรับ merlin นะ
ついに終わりの時が来たようだな。
โอเคครับ โอ้โห นี่ขนาด damage หายไปเยอะ <laughs> ยังโคตรแรงเลย มา ก็เดี๋ยวปิดเกมเลยครับ
ついに終わりの時が来たようだな。
โอเค เรียบร้อยครับ
欲が過ぎると身を滅ぼすぞ。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิป PVP ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ GowtherFest นะครับ ผมบอกเลยเพื่อนๆ หลังจากที่ลองเล่นนะ ไปได้ดีมากนะครับกับ Merlin Loli นะ แต่ผมว่าทีมนี้เพื่อนๆ หลายๆ คนน่าจะเคยเล่นแล้วละมั้ง เพราะน่าจะเป็นทีมที่ส่วนมากแรกๆนะครับ คนจะหยิบมาเล่นกันเลยแหละ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่ลองนะครับ ไปลองดูเพื่อนๆ โคตรแรงครับ combo นี้ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば無限のイマジネーション、魔法が使えるような世界が広がる。 I'll be for my sensation 今も降りつの想いよ切な。